นี่ คือตัว H นะคะจ๋าก็ใส่เป็นดอกเนี่ยเป็นดาว ซึ่งจำนวนเงินในที่เป็นพับดอกดาวเนี่ยคือยอด 500,000 บาท นะคะจ้าจ๋าทำเป็นดอกดาวเนี่ยกลีบ5ดอก รวมในนี้เนี่ยก็คือ 5,000 บาท แบบนี้นะคะ แล้วก็นี่คือดอกไม้ประดิษฐ์ที่จ้าจ๋าใช้ประจำเลยในร้านดอกไม้จ้าจ๋า Flowers นะคะ ก็จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์เกรดพรีเมียม นะคะ A B บวก B นี่จ๋าก็เลือกใช้เป็นโทนแบบสีสันที่สดใส colorful เหมือนสายรุ้งนะคะ วันเกิดทั้งทีก็ต้องสดใสกันหน่อย และนี่ก็คือตัว H นะคะ เดี๋ยวจะมีคำถามด้วยนะทุกคนดูไว้ ต่อมา โอ้โห เข้ากับรถพี่จิ๊บมากเลย สีเหลืองพอดีเลย ต่อมานี่คือตัว B ค่ะ นี่ หลายคนถามว่า เอ๊ะ แล้วนี่สูงขนาดไหน สูงประมาณนี้เลยค่ะ นี่คือยังไม่ได้ใส่ stand นะคะ นี่คือตัว อักษรเนี่ย สูงประมาณนี้เลย 130 เซนค่ะ น้องนุ๊กเนี่ยสูง 172 เซน จ้าจ๋าก็จะ ทำให้ช่อเนี้ยน้องนุ๊กสามารถที่จะเดินเข้าไปชื่นชมความงามของช่อนี้ได้ ไปสัมผัสกับความรัก จากทุกคนได้แบบไม่ต้องชะเง้อแล้วก็ไม่ต้องก้มนะคะจ๋าก็เลยคำนวณให้ว่าช่อนี้เนี่ย stand ด้วยแล้วตัวอักษรด้วยเนี่ยจะสูงราวๆ180 เซน นะคะ ก็ น้องนุ๊กจะได้สัมผัสได้ นี่ก็คือตัว B ค่ะ จะไล่โทนจาก H ตัวนู้นเป็นเข้มนะคะ แล้วไล่มาอ่อนนิดนึง แล้วก็ไล่มาอ่อนลงไปอีก step หนึ่ง แล้วก็จะอ่อนลงไปแล้วก็จะเพิ่มขึ้นแบบนี้ เป็นตัว D dog ค่ะ นี่คือตัว D ของเรา นะคะ ก็สังเกตว่าด้านนี้จะอ่อนกว่า แล้วก็จะไล่ไปเข้มขึ้นนะคะ ทีนี้เนี่ยสุขสันต์วันเกิดไปแล้ว ตัวอักษรตัวถัดมาเนี่ยสำคัญมาก ด้วยความที่1อยู่ตรงกลางพอดี มี7ตัวอักษรใช่ไหมคะ ก็จะเป็น HBD 3 N O O K นุก4 ตัวอักษรตัวนี้เนี่ยอยู่ตรงกลางพอดีค่ะ แล้วก็เป็นชื่อตัวย่อชื่อเล่นของนุกธนดลตัว N เพราะฉะนั้นจ้าจ๋าก็เลยให้ความหมายกับตัวนี้มากเป็นพิเศษ
จอยเช็คเลยก็ได้
ความหมายที่ว่าก็คือตรงนี้ค่ะ
ว่าเรียบร้อยหรือเปล่าดูด้วยนะ
ดูนะคะ นี่ก็จะเป็นตัวอักษรที่ไล่มาแบบนี้นะคะ เป็น curve แบบนี้ แล้วนี่ก็คือดอกดาวที่จ๋าบอกไว้ และนี่ คือปึกเงิน ปึกนี้ 100,000 บาทค่ะ แล้วก็จ้าจ๋าเลือก เลขที่อยู่ในหมวด เลข9อย่างนี้นะคะหมวด9หมวดนี้นะคะก็จะ เริ่มด้วย 9A7154601 ซึ่งในปึกนี้ก็จะมีเป็น9หน้า9หลัง อยู่ประมาณ10ใบ ก็ตั้งใจว่าถ้าน้องนุกเนี่ยได้เอาไว้เก็บไว้ก็จะเป็นมงคล มาดูกันนะคะว่าปึกนี้จะมีอะไรบ้างหมวด9 6นี่ อันนี้คือ95อันนี้คือตัวนี้เป็นปึกเล็กนะคะนี่ปึกใหญ่เริ่มต้นได้เลข5ต่อมานี่ก็คือ
รอแป๊บนึง
9 6นี่9
บอกว่ารอแป๊บนึง
7และนี่9 8ลงมา9 9เลขนี้จะเป็นใบปึกนี้จะเป็นใบที่พิเศษมากๆเพราะว่าจะเป็น9หน้าและ ลงท้ายด้วย999จะมีเพียงแค่1ใบเท่านั้นในปึกนี้ แต่อยากให้ย้อนขึ้นมาดูตรงนี้ค่ะ โอ้โหอลามมากเลยอะอลามจริงๆนี่คือทองคำแท่งนะคะที่ไม่ใช่ทองคำแท่งที่จะซื้อจากเยาวราชปกติ แต่นี่คือทองคำแท่งที่สั่งแกะสลักลายเป็นรูปปลา ว่ายน้ำแล้วก็คู่ นะคะแสดงถึงความ อุดมสมบูรณ์นะคะมีความแบบ มีความสุขมีเป็นคำอวยพรนะคะให้แบบ มีกินมีใช้ตลอดไปอุดมสมบูรณ์นะคะในน้ำก็ต้องมีปลาแบบนี้นะคะก็ทั้งหมดเนี่ยก็ล้วนแต่เป็นคำอวยพรดีๆทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเลขบนแบงค์
รอปะ
ลายบนทองนะคะหรือว่า
เขารอปะ
สีสันที่สอดคล้องกับวันเกิดของน้องน้องเกิดวันจันทร์นะคะตัวสีเหลืองแล้วก็เนี่ยเป็นสายรุ้งแบบโทนสีสดใสจะก็จะเลือกโทนม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองส้มแดง
ไปแล้ว
นะคะแต่แดงเนี่ยจะใส่น้อยหน่อยนะว่าจะ น่าจะเหมาะกับแบบโทนนี้มากกว่าต่อมานี่ก็คือตัวพิเศษที่สุดแล้วก็นี่ค่ะ หวานลงมาพอเราเป็น curve แบบนี้ใช่ไหม สูงสุดละแบบนี้ มาเรามา soft ๆกันบ้างนะคะนี่ก็คือตัว O ก็จะเป็นแบบหวานหวานน่ารักน่ารักนี่เป็นแบบโทนพาสเทลหมดเลยค่ะ นะคะนี่
เดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์ก่อน
ได้ค่ะ
มีแต่คนบอกว่าชมสวยมากๆแล้วก็บอกว่า
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
น้องชอบเลี้ยงปลาค่ะคุณจ๋า
จริงปะเนี่ย
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าคุณจ๋าใส่ใจในรายละเอียดมากสวยมากค่ะ
โอ้ยขอบคุณมากค่ะดีใจมากๆค่ะจ๋าก็อยากจะให้แบบ คือจ๋าทราบมาว่า เงินที่ทุกคนมอบให้น้องเนี่ยคือพลังของความรักแต่ไม่กล้าบอกเลยว่านี่คือเงินที่เป็นมูลค่าเท่าไหร่เพราะว่านี่คือคุณค่ามันแบบ มันวัดไม่ได้เป็นมูลค่าค่ะจ๋าก็เลยพยายามที่จะใส่ใจกับทุกรายละเอียดให้มากที่สุดเลยจริงๆจ้าจ๋า Flower เนี่ยใส่ใจแบบนี้อยู่แล้วนะคะกับทุกๆออเดอร์ทุกๆคนค่ะ ก็ดีใจมากๆค่ะที่แฟนๆของน้องนุ๊กนะคะเอ็นดูจ้าจ๋า Flower ให้เกียรติจ้าจ๋าได้มีโอกาส จัดทำชิ้นงานชิ้นนี้ค่ะไปดูอีก2ตัวสุดท้ายดีไหมคะ นะคะนี่ก็คือตัวโออีกตัวหนึ่งจะสังเกตตัวนี้เนี่ยจะสดใสกว่าตัวเมื่อกี้นะคะเพราะว่าเราจะเริ่ม curve แบบใกล้จะจบแล้วนะคะจะปิดจบด้วยนี่เลยค่ะ โอเค ส่วนข้างหลังนี้รถจ่ายเองแต่จ๋ายังไม่ได้ขับเลยนะคะ <laughs> มันใหญ่เหลือเกินโอเคตัวนี้ค่ะก็ สง่างามค่ะ
ต้นไม้เป็นคน
คือเป็นแบบ ใกล้เคียงกับตัว H ทั้งหมดเนี่ย
ลุกไม่ขึ้น
จะวางอยู่บนแท่นแท่นหนึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูอาจจะมืดนิดนึงนะคะ
นี่เดี๋ยวเราให้ดูก่อน
ไม่ต้องตกใจ
Power for love always support support อะไรเอ่ยเดี๋ยว
อ๋อแต่ตรงนี้เดี๋ยวจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
นี่ TND
ธนดลอ๋อจะเข้ามา